บอลขึ้นมาพี่บอล
ไอ้บอสนี่หว่า
ด่าคิมหน่อยครับ
ไอ้บอส
รวมไหนอะ
รวมที่เก่าที่เดิมกูคงไม่ต้องบอกนะว่าที่ไหนอะ
บ้านกำมารอ
น่าจะรู้อยู่แล้ว โหยบอสพี่รู้สึกดีว่ะน้อง
เออ
เอาแม่งว่ะ
ครับ
โทษทีครับผมเลี้ยวผิดซอย
พี่บอลด่า
ปลดแล้วเว้ยโอ้ไม่รู้จะขอบคุณยังไงผมกล่าวขอบคุณเป็นร้อยครั้งแล้วขอบคุณลุงขอบคุณนายกทุกคนที่ให้โอกาสนะครับคุณแก๊งทุกแก๊งด้วย เฮ้ยอันนี้แบบขึ้นได้เลยเหรอ
ใช่
สวยบอสมามึงก็เอาของดีมาให้พี่เลย
ขอหนึ่งกล่องเลยนะ
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
แล้วต้องรอใช่ไหม
พี่บอลซื้อโทรศัพท์ยัง
ยังเลยน้องพาพี่ซื้อหน่อย
เบอร์อะไรพี่เบอร์อะไร
พี่เบอร์R692230เดี๋ยวมาพี่ขอเอากล่องจูนลงมาจูน R32 ปีศาจของพี่เลยแล้วกันนะ
ได้
ขอซื้อ R32 กลับมาอีกครั้งอ่ะ
ยกนิ้วโป้งแล้วยิ้มแบบพี่เซนหน่อย 555,555
ยิ้มแบบพี่เซนหน่อยอย่างมากคืออย่างชอบของกระชารอก่อนครับ
มันไปซื้อโทรศัพท์ก่อน
ได้อะไรบ้าง ได้เงินพี่มีติดตัวหรอวะ
มีไหมในธนาคาร
โกโก้กลัวจุกบอล
กูก็กลัวจุกบอลก็เชี่ยละไม่ใช่จุกขาพี่บางบอลครับผม เอ้ยมีตั้งตัวอยู่20,000ป่ะ ไม่แย่ไม่แย่มีตั้งตัวตั้ง20,000อ่ะแย่ได้อยู่ได้อยู่
โทรศัพท์ซื้อยัง
ซื้อละซื้อละซื้อละ
ซื้อเข้าดักแชทด้วย
ได้ได้ได้
พี่ตีมึงไปแก้รอนะติดไป18
เอ้ยเอา
ตัว
ชื่อกูมันยังเป็นชื่ออันเดิมอะไรเดิมอยู่เลยนี่หว่า ไอ้เหี้ยโทรศัพท์ตอนกูเป็นแท็กซี่โดนเอามาขายมือสองอ่ะกูซื้อกลับมาเป็นของกูเหมือนเดิมอ่ะ บางบอล กับ บางบอล
ไอ้เหี้ยรอ10 นาทีกว่าจะปลด
ไร้
JA JA พี่ดักแชท
มาแล้ว เลยมาเฟียไร้ใจกลับมาแล้ว ผมขอบคุณทุก คนทุกแก๊ง ที่ร่วม
พี่บอลไม่ได้มีเรื่องกับชักนมโอซีแต่ในไอซีแหลมตอนไหน DIAMONDHEAD ขอเอง
ผม ไม่รู้จะขอบคุณ ยังไงแต่จะไม่
May forever be happy
ขอบคุณก่อน โอ้ วายบอสพี่กลับมาแล้ว
เบอร์อะไรเบอร์อะไรเบอร์อะไร
เบอร์พี่นี่ไง692230ดักแชทอะไร
692
692230เรียกเครื่องจักรมาเลย ดักแชทอะไรดักแชทอะไร
JA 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 J
J J ใช่ไหมได้เลย เจอะไรเจเจเหรอ
ฟิลเตอร์ก็เท่ดีเหมือนกันนะครับ
ไม่ใช่ฟิลเตอร์ครับน้องครับ ลุงเขาให้กูทารองพื้นจริงๆนี่แหละ ของจริงไม่จริงนังนี่แหละไอ้เหี้ยแล้วกูโอ้โหอับอายวันนี้อับอายมากเลยอะอับอายมาก
เบอร์อะไรนะ
แล้วก็เลย692230
692230
เครื่องหมาย
ใช่ไอ้บอสโทรกดโทรมาเลยเดี๋ยวพี่จะเมม
บอลเบอร์อะไรนะ
692230 ไม่ทีละคนเอาบอสก่อนบอสก่อน692230บอสกดโทรมาเดี๋ยวจะเมมทีละคนเลย แล้วเวลาวันดีๆอย่างเงี้ยไอ้ตั้มเพื่อนกูไปไหนอะเจเจเหรอโอเคนี่บอสนะ
ใช่พี่
อ่ะใครอีกไอ้ไบร์ทไบร์ทโทรมาไบร์ทโทรมาไบร์ท
เบอร์อะไรนะพี่
692230 692230โทรมา
ที่ผมมีไรจะบอกผมลืม
กดโทรนะกดโทรเอ้ยไปได้เพื่อนอะไรอะอะไรอะใครวะน่ะเฮียกูตกใจเลยคิดว่าใครที่ไหนเฮีย <laughs> ไอพี่คนมาบอกกูไม่เป็นไรครับมันหมดที่กูอันนี้เบอร์ใครเนี่ย947เนี่ยไบร์ทเหรอ
บาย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 เบอร์บาย
เขียนไบร์ทเป็นเขียนไปนี้แล้วกันนะอ่ะใครอีกโทรมาเลยพี่เอก่อนกูบอกใครละกูจะได้เมมถูก
ผมส่งข้อความไปแล้วนะพี่ใน DMH
โทรมาดีกว่ามันจะได้เมมง่ายไม่ต้องเขียนเบอร์
โทรละล่าสุดเลย
โอเคใครอีกโทรมา
ผมโอชา
โอชาได้เฮียเดี๋ยวผมไล่เมมเบอร์แก๊งก่อนมันนึงจะได้รู้ไอ้เชี่ยกูกลับมาจริงเหรอเหมือนกูฝันไปเลยอ่ะใครอีกโทรมา
ผมพี่ผม
พี่ใช้ฟิลเตอร์อะไรครับ
อันนี้ใครเนี่ยเบอร์7
โตโตโตพี่โต
ไม่ใช่ฟิลเตอร์อ่ะชื่ออะไรนะ
โตโต้ครับโต
โตโต้ชื่อเหมือนหมาเลยว่ะเออได้
เครื่องนอน
เกิน
แรงนะพี่บอลเรียกอะไรครับ
แรงนะคำเนี้ย
พี่บอลเบอร์อะไรครับ
692230โทรมาอีกใครอีกทีคนเลยอันนี้ใครเนี่ยอันนี้ใครโทรมาเนี่ย5959อะไรเนี่ย
59207
เบอร์ใคร
ต้นเตยครับ
อะไรนะต้นเตย
ใช่ครับ
ไอ้โง่ที่มันชอบไปเพ้อใน TikTok ด้วยว่ะหน้าใหม่เยอะเลยว่ะแล้วเบอร์ใครเนี่ยไอ้เบอร์3อะไรเนี่ยโตโต้ติดแล้วโตโต้เมมแล้วแล้วเบอร์ไอ้เบอร์ใครเนี่ย3070นะ
ผมพี่ผม
ชื่ออะไร3070
ไม่078155พี่จอ
ผมพี่ผม3070อ่ะ
ชื่ออะไร
โตโต้ครับโตโต้
เอาโตโต้พี่เมมแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่พี่
น่าจะเบอร์ผิดพี่เมื่อกี้น่าจะเบอร์ผิด
จอดี
307037นะใคร
ตั้มไปตี
ผมครับผม
เอาผมอะไรล่ะกูเมมมึงแล้ว
โตโต้พี่โตโต้
โต้กูเมมแล้ว
เบอร์ผิดเมื่อกี้อะเบอร์ผิดที่พี่เมมอะ
อ่ะแล้วนี่เบอร์ใครอะไรนี่กูโทรติดโตโต้ไหมเนี่ย
จอดี้อย่าเพิ่งพูดดิ
จอดี้พี่จอดี้
อันนี้จอดี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อได้กูเมมเบอร์ผิดได้ตอนจอดี้
ผมทักมาแล้วพี่บอล
ทีละคนทีละคนใจเย็น
พี่โตโต้
เดี๋ยวนะ
บอลเบอร์อะไรนะ
แม่
ผมทักมาแล้วดูให้เบอร์นะ
ไอ้นี่มันตั้งมันคิดยังไงมันตั้งชื่อว่าจอดี้วะเนี่ยไอ้สัตว์นรกเนี่ยอันนี้3070โตโต้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
พี่บอลเบอร์นี่69320ป่ะ
แล้วใครโทรมาอีกเนี่ยไอ้เบอร์559889เนี่ย
558 958 959แล้วเปล่าพี่
ใคร
ปั๊บครับ
ชื่ออะไรนะ
ปั๊บครับ
ตั้มกับพี่อีกไม่น่าอยู่มั้ง
แค่ใครยังไม่เมมก็มาเวลาอย่างเงี้ยเพื่อนฝูงกูไปไหนหมดวะวันนี้อย่างเงี้ยเชียตั้มไม่มาต้อนรับกูเลยนะไอสัตว์
ตามหาเพื่อนเพื่อนชอบดูสตรีมที่บางบอลมากครับเขาชื่อนนทกรสายยนต์เล่นชื่อนนไอซี
อาเธอร์
โอ้ยอาเธอร์แบกเพลินเลยนะไอสัตว์อาเธอร์โทรมาหาพี่ยังเนี่ย
ลำคอมันพังลำคออาเธอร์มันพัง
เบอร์อา692230วันนี้วันดีวันนี้วันดี
อ่ะโทรไปแล้วพี่บอล
692230
ใช่ครับ
นี่นะ627
อันนี้เบอร์ใครอันนี้เบอร์ใคร627นี่ใคร
ไข่ปิ้งครับไข่ปิ้ง
พี่ไอ้ผู้หญิงก่อน lady first อันนี้ชื่ออะไรครับผม
สวยเว้ย
177อะครับเบอร์ปิ้งเอง
โอเคครับผม
เสียงเป็นไรอ่ะ
ตามหาเพื่อนเพื่อนชอบดูสตรีมพี่บางบอลมากครับเขาชื่อนนทกรสายยนชื่อเล่นชื่อน
นทกรสายยนไหนเลยวะนนทกรสายยนนี่อะไรแล้วใครอีกไอ้นี่เบอร์ใครเนี่ย62เนี่ย
ไข่ปิ้งไข่ปิ้งไข่ปิ้งครับ
ดีนะดีนะ
เบอร์อาเธอร์285705ครับน้องพูดไม่ได้
ได้เลยครับได้เลยได้เลยเชียร์คน
อาเธอร์อยู่ไหนนะ
แล้วก็ใครยังไม่โทรมาอีกโทรมาหาพี่หน่อยพี่จะเมมไว้692230 692230โทรมาจะเมมไว้
โฉ
ใครอะโจโฉโจโฉโทรมา
เบอร์อะไรอ่ะเพิ่งมา
692230น้อง
เฮ้ยเอาว่ะบวก5ว่ะ
เฮ้ยเอาเรื่องดิเด้อ
ผมจะดูพี่ตรงลงสตรีม
พี่ปัง
692230ใช่ไหม
ครับผม
เฮ้ยมึงเป็นไหมเนี่ยไอ้นี่
เอ้ย
เชี่ยหมอต้องโดดนะเชี่ยหมอ
ไอ้มอมาชนเพื่ออะไรอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
แบบไม่โหลดแบบไม่โหลดแบบกูไม่โหลดแบบกูไม่โหลด
อันนี้เบอร์ใครเนี่ย11168เนี่ยเบอร์ใคร
แบไอแบ
อะไรนะขอเบอร์อีกรอบนึง
คิดถึงพี่ไอ้ไหมเนี่ย
บอลเบอร์อะไรพี่
คิดถึงสมพีทุกคนแหละ
อ่ะฟังนะ
พี่ไอ้
ฟังนะเดี๋ยวกูจะบอกเบอร์พี่บอล
692230มาให้หมดกูจะเมมมาให้หมดเลยจะได้แบบทีเดียวเลยเราจะได้ไม่ต้องมีปัญหาอันนี้อันนี้ใคร
โจโฉ
โจโฉ
829 829 284โหพี่
เพิ่มอีแป้งวัยรุ่น FF ไม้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 ฟอไม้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 
รถมันติด
ไอเบอร์322นี่คือไอ้นี่ใช่ไหมไอ้นี่ใช่ไหมไอ้โง่โจโฉใช่ไหมเนี่ย
กู0 กู021 021ลงท้าย021
อะไรแล้วเบอร์นี้เบอร์ใครอ่ะไอ้322021เนี่ย
กูไง
เออไงกูถามอยู่เนี่ย
พี่วันเบอร์อะไรนะ
ขอบคุณนะที่เมม
692
เออเบอร์กู692230 692230
สวัสดีครับบอส
สวัสดีไฮดอนไม่ได้เจอกันนานเลย ไม่ได้เจอกันจนแบบกูลืมทุกอย่างไปหมดแล้วตอนเนี้ย
ผมคิดถึงพี่
กูจำได้แค่พวงมาลัยแท็กซี่อ่ะว่าเลี้ยวไปทางซ้ายทางขวาหักยังไงเกียร์สับยังไง รถซิ่งอ่ะกูลืมไปหมดแล้วว่ะเฮ้ย
พี่บอลเบอร์พี่เบอร์อะไรนะครับพี่
692230มาส่งมาให้หมด
นนทกรสายยนเพื่อนก้องมาตามหาแล้วนาย
นนทกรสายยนอะไรมึงมาตามหาเพื่อนอะไรในนี้วะ
อยู่
มึงเป็นใครเนี่ยไอ้เหี้ย ใครมาไหนเนี่ยขึ้นมึงโทรกดโทรมาดิ ใครทักกูมาเพื่อนบอลเนี่ยเดี๋ยว
ผมพี่โทษที
มาดูมาของชาได้
อีแก้ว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 
เดี๋ยวผมจะไปเอาของตีวุฒิจากออย
ไปแล้วครับไม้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 
สวัสดีนะ
กูบอกให้กดโทรมาเอ้ยใครมันโดนเน็ตเหี้ยมาวะเนี่ย
ไม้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 
เฮ้ยเรียกเฮดิโอ้โห
675689ผมครับพี่บอล
โจโฉเอาเบอร์มาหน่อยดิ
เอ้ยมีแก๊งหน้าใหม่มาหรือเปล่าเนี่ยฮัลโหล
เบอร์อะไรอ่ะ
แก๊งอะไรอ่ะ
ฮาเล่
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยอันนี้อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยมีแก๊ง MC มา
อันนี้ใครครับเนี่ย
ทำไมอ่ะบอล
ครับเดี๋ยวครับ
ใครเนี่ย เชี่ยเลยวะเนี่ย ไอ้มึงถอยดิมึงถอยดิมึงไปยุ่งเขาทำไมไอ้เหี้ยไม่ทำอะไรวะน่ะ อันนี้แก๊งอะไรอ่ะ
แก๊งที่มายึดบ้านเรา
ตามหา
อ๋อมันจะมายึดไอ้บ้านเนี่ยนะ
ใช่
เฮ้ยเรามาก่อนตั้งนานมายึดเองได้ยังไงอ่ะ
ไม่เป็นไร
ไอ้เบอร์3 3 9 8นี่ใครอ่ะ
เดี๋ยวเรา
มอสมอสมอสครับมอสมอส
อะไร
อยากยึดก็มาจกเอาเองดิ
อันนี้แก๊ง
แก๊งฮาร์ลี่
อันวิเทศมั้งน่าจะ
เจฟเดอะพาร์
เมื่อไหร่จะได้ใส่
ไม่แต่มึงไปดูข้างในอ่ะมันเหมือนบ้านมันจริงๆนะเว้ยมันมีรูปแบบพวกช็อปเปอร์อะไรตึมเลย หรือเรามาอยู่บ้านมันวะเนี่ย
น่าจะเป็นบ้านเขาหรือเปล่า
เป็นแบบเป็นรัง
มันควักมันควักเฮ้ยมันควักมันควัก
อาจารย์อุด้งอาจจะเย็นมาก็ได้พี่
มันแอบมาแปะแล้ว
อาจารย์อุด้งเดี๋ยวเข้าไปดูอ่ะ
ดีใจด้วยครับบาง
ไอ้ที่มันบ้านมันหรือเปล่า
อาจารย์อุด้งไม่ใช่
ไม่เป็นบ้านมันชัดเจนเลยดิเฮีย
ต้องออกแล้วแหละบ้าน
เราไปยึดบ้านมันไงพี่
ไม่พี่บอลเราซื้อบ้านใหม่แล้วไงพี่
เออเราก็ยกให้มันไปเนี่ยย้ายไป ไปโต๊ะเดิมก่อนเฮ้ยกูขอไปบรรยากาศเก่าโต๊ะเดิมไปกลับเข้าไป
เอสโกมาตาฟากา
โคตรคิดถึงไอ้โต๊ะอันนี้เลยว่ะเฮีย
โอ้โห
วันวานที่เรายืนล้อมกันล่ะและมี
ไอ้ระเบิด
มีไอ้สมพีมีไอ้ซันอ่ะ มีไอ้หอยทุกคนอ่ะ เดี๋ยวมันก็ได้ตายจากตอนเราไปละเออ เหลืออยู่เอ้ยแต่ก็เหลือเยอะอยู่อะเราอะเนี่ยมีใครมาใหม่ที่ยังไม่รู้จักพี่บ้างแนะนำตัวหน่อยดิ ทีละคนเลย
เพลงสุดจริง
อยากจะรู้จักกันไว้อะ โหลมึงได้ยินไหมเนี่ย
ไปข้างนอกไหมพี่บอลมันแคบนะพี่
มันมืด
นอกไหม
กาลาคาโนเปล่า
กาลาคาโน
บ้านใหม่ไงบ้านใหม่ไง
เออบ้านใหม่เลย
แล้วบ้านใหม่เราจะได้ตอนไหนเนี่ย
19มั้ง
ที่19ครับ
แล้วกูมีดีเลยหรือเปล่าเนี่ย
มาครับ
มีดิ
มีดีเลยเข้าแก๊งอย่างเดียว
น่าใช่ว่ะ
7 วันพี่7 วันนี่
แก๊ง7 วันก็ต้องรออ่ะ
พอดีอะมีบ้านพอดีอะ7 วันอะ
ส่งวันจันทร์ใช่ชื่อ
เออว่ะส่งวันจันทร์อีกโอ้โห
วันจันทร์ด้วย
ได้บ้านพอดี
อีกนานอ่ะไอสัตว์เอ้ย
บ้านพอดีอ่ะนะมาเข้าบ้าน
เอ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย
ช่วงดีเลยพี่ก็ไปล่องลอยสมอง
เอ้ยมึงเคลียร์ดิมึงเคลียร์ดิอะไรอะไรเนี่ยอะไร
เท่ากับ3 2 2เท่ากับ
บ้านเขาเปล่าวะไอ้
เท่ากับเพื่อน
เจนครับพี่
ยังมาปิดซอยหรือเปล่าเนี่ย
ปิดบ้านแม่งเลยอ่ะใครดูนะ
พี่บอลครับพี่บอล
เฮ้ยใจเย็นคุณชอปเปอร์อันนี้มาทำอะไรครับนี่บ้านอาจารย์อุด้งไม่ใช่เหรอครับเนี่ย
เอ้ยอาเธอร์
หรือเปล่าเนี่ย
เอาใครเข้าหลังเนี่ยอาเธอร์
พี่บอลได้
ใครเรียกกูว่าไงว่าไง
555หยอก
นี่ไม่ใช่
เบอร์หน้า
แม่สมพีว่ะสมพีมาว่ะ
ไม่น่ารักเลย
ลำคอเขาพังพี่
เออนั่นแหละมีใครมาใหม่บ้างล่ะกูยังไม่รู้จักเลยก็บอกให้แนะนำตัวกันหน่อย
ผมมาใหม่ครับ
ปั๊บครับ
ไอ้ปั๊บเนี่ยมาไหนมีอาวุธอะไรอ่ะ
มีแม่ผู้บอกสองครับ
โอเคเกรดเท่าไหร่อ่ะ
เกรด70,000ครับ
ชื่อปั๊บใช่ไหม
ครับ
แล้วอีกคนอ่ะไอ้ปั๊บหน้าตาเป็นยังไงน่ะขอดูหน้าตาหน่อยดิ
บ็อกซิ่งครับ
ปากมาโค
จำได้อ่ะใครอีกอ่ะใครอีก
ผมโตโต้พี่โตโต้
โตโต้ตัวไหน
นี่ครับนี่หัวขาว
ไอ้โดนแล้วมึงจะยกมือทำที่อะไรโดน
กูขอดูหน้าครั้งหนึ่งกูน่าจะจำได้แล้วอ่ะมีเครื่องจักรรอจำให้กูอยู่
โอเค
ไอ้ไบร์ทนี่จำได้อยู่แล้วไบร์ทนี่
เขาจำหน้าไม่ได้ไง
มอสอันนี้มึงมาหยบกูตรงนี้มอส
แล้วก็มีใครอีก
ผมครับพี่ชื่อดนครับมาใหม่ครับ
ได้เราดีๆคนมาใหม่อ่ะใครอีกอ่ะ
อะตอมพี่เนี่ยข้างหลังพี่เนี่ย
ข้างหลังกูชื่ออะไร
อะตอมพี่หัวแดง
มาดิเจ๊ทองไอ้หัวแดงชื่ออะไรนะ
ชื่ออะตอมพี่อะตอม
อะตอมนะโอเคจำได้ใครอีก
ชื่อตั้งครับ
ฮะ
ตั้งสายพี่
ตั้งครับ
โอเคจำได้จำง่ายอยู่อ่ะมีใครอีก
นี่มีจอดีพี่
หัวแดงหลังพี่
จอดีครับพี่นี่
โอเคจอดีจำได้ครับดูปัญญาอ่อนดี
หัวแดงหลังพี่พี่บอล
มีใครอีกมีใครอีก
เขียนหม่อนบนหน้าผากส่ง2,000 ดาว
จำได้ปัญญาอ่อน
เดี๋ยวใครอุ้มอยู่ไป
มีใครอีกมีใครอีกมีใครอีก
พี่บอลนี่ครับทองแดงครับ
พี่ผู้หญิง
ทองแดงจำได้แล้วทองแดงจำได้แล้วโอเคเป็นว่าน่าจำกันได้แบบสักระยะนึงนี่แหละ
ครับคุณมันชื่อโฮปนะฟ้องพี่อีกเลย
บอลเกตเท่าไหร่บอล
เกตศูนย์
สุเอ้าขอให้เริ่มใหม่เดี๋ยว
ไม่เดี๋ยวเขาจะเอาให้เขาบอกเราก่อนโอเคก็ตามนั่นแหละเราก็เป็นครอบครัวไดมอนด์เฮดอ่ะต่อจากนี้เป็นต้นไปอ่ะมันหมดเวลาที่พวกมึงต้องนั่งฟาร์มหรือทำอะไรปัญญาอ่อนตามคำสั่งไอ้โง่ตั้มได้เลยเว้ยเพราะมันโง่เว้ย
เอาพี่แก๊ง MC มาจากไหนน่ะ
แต่มึงฟังนะ
ไม่เราจะทำไมอ่ะมีอะไรบ้าง
โอ้
ย
ขอโทษครับ
ใจเย็น
มอสมึงเนี่ยมอสอีกแล้ว
ฟังกูนะตั้งแต่วันเนี้ย ใครแหลมอ่ะ
มอนเงียบ
บ้านเขา
เอาแม่ง
กูเอาหมดอ่ะกูเอาทุกรายอ่ะเก็บทุกศพ
บ้านเขาไอ้เหี้ย
แต่ว่าไม่เอาพวกดีจีสกอตอินเวดเอาให้ทุกแก๊งอ่ะ
เฮ้ย
เอาแค่พวกประชาชนพวกอะไรกระจอกกระจอกไปก่อนอ่ะใช่ไหมเริ่มแรกมามันก็จะเป็นอย่างนี้แหละไอ้พวกนั้นอย่าเพิ่งไปคิดเลยพูดเท่ไปนั่นแหละเออนั่นแหละก็ถ้าพวกแบบแก๊งอะไรนะแก๊งไอ้ชักของนักโคกอะไรพวกนี้ก็มาแหลมอะไรก็บอกกูแค่นั้นแหละ
ไม่
เรากด
มันแหลมทุกวันนะดิ
ถ้าแหลมไม่
มันแหลมเยอะดิ
ถ้ามันแหลมอีกอ่ะเฮ้ยกู
ได้
ยังไม่ได้เข้าแก๊งกูพูดได้บอกว่า
พูดได้พี่ไม่ได้เป็นแท็กซี่พี่ไม่ได้เป็นแท็กซี่
โทษทีติดนิสัยแท็กซี่มาไอ้เหี้ยก็นั่นแหละก็ถ้ามันแหลมมามึงก็แบบเก็บไว้เว้ยมันเป็น story ได้หมดเว้ยอย่าให้มันเกิดเว้ยถ้ามันเกิดมามันจะเป็นเหมือนพวกเนื้อร้ายอ่ะ
ใส่เลยใส่เลย
เพราะตอนเนี้ย
ใส่แม่ง
กูว่าทรัพยากรพอสมควรกูไปแทงความทรงจำตอนแท็กซี่กูจำได้ป่าวะ
ได้พี่
ได้
ได้
ก็เป็นตัวพี่เหมือน
เป็นแท็กซี่อ่ะนั่นแหละมันก็มีสวิตช์เบสมัน3 คนอ่ะเท่าที่กูรู้มานะไปแทงใน war zone กันอ่ะมันมาไกลนะพวกมึงก็ระวังระวังด้วยแก๊งน่ากลัวแก๊งนี้
เรามีบ้าน
มีบ้านเรามีบ้านกลัวทำไมกลัวทำไม
แล้วมันก็มีใหม่ๆเยอะแบบว่ามันรับคนใหม่ๆอะไรมาเยอะด้วยก็คือกูเห็นหลายคนเลยบางคนมันไอหัวหมีก็ตั้งชื่อว่าสตาร์บอยใครก็ไม่รู้แต่ต่อยตึงมากเลยที่กูไปแพ้มาน่ะ
มีวินเทอร์เฟล
มีวินเทอร์เฟลไงเฮียกูก็แพ้พี่
กูแพ้อ่ะรอเฮียอะไรกูจะบรรยายให้ไหนเป็นชนะล่ะนั่นแหละก็ตั้งแต่วันนี้ให้มึงโฟกัสที่แก๊งนี้เว้ยกูจะบอกมึงไว้แค่นี้มึงเก็บไว้อะจนกว่าเราจะได้บ้านปุ๊บเราได้บ้านปั๊บเราเปิดเลยนะระยะเวลาสั้นๆแค่นี้กาชาไม่มีอ่ะมันไม่มีทางดันของทันเราอยู่แล้วเว้ยไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้วยังไงมันก็ได้แค่เท่าที่มันมีอ่ะถ้ามันแหลมมาเมื่อไหร่อ่ะกูเห็นมันแอคไม่เลิกนะแหลมมาเมื่อไหร่ก็เอาเลยมันก็มีหลายคนที่เป็นเพื่อนกูแต่กูดูจากสภาพแล้วหน้าไม่จริงใจเท่าไหร่เอามันดิรออะไรอ่ะ
มีพลัง
เอาได้ก็ต้องเอาไว้ละตอนเนี้ยแล้วตอนนี้ระบบภายในแก๊งเป็นยังไงบ้างพวกมึงแบบทำอะไร
เก็บเงินแก๊งวันละ30,000ครับ
เก็บเงินแก๊งวันละ30,000แล้วแบบหลังจากเก็บเสร็จทำอะไรอ่ะ
ซื้อรถเทิร์นให้แก๊ง
เขียนหมอนบนหน้าผากโอน5 บาท
ไม่มีแบบพวกงานอดิเรกงานที่ใช้สมองเหมือนเป็นไดมอนด์เฮดอะไรหรอพวกมึงอ่ะ
ไม่มีพี่ไง
ก็รอพี่ไงพี่
ได้งั้น
รถแบบโมโต
เดี๋ยวกูจะแบบหาแบบพวกอะไรสวยๆระยำอ่ะเป็นงานเสริมให้พวกมึงเองเอาง่ายแก๊งเราจะรวยขึ้นอ่ะแบบทันตาเห็นน่ะแค่นั้นแหละกูคิดแผนดีๆไปเยอะแล้ว
ไม่ตอนนี้ก็ทำได้ดิแค่มันไม่ใช่ story เฉยนี่มันจัดอีเวนต์ได้นี่
จัดได้แต่หมายถึงก็ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไงผมทำความรู้จักทุกคนไว้ว่าเราต้องเริ่มกันใหม่แล้วและเป้าหมายของแก๊งเราพวกหน้าใหม่ก็คงน่าจะรู้กันแล้วเนาะกดแก๊งเป้าหมายอย่างเงี้ย เป้าหมายคือ
มาม่าปะ
ขึ้นไปอยู่ระดับเดียวกันกับ JK อะแค่นั้นกูว่า
เอาแค่ระดับเดียวกันเองเหรอ
ต้องไปสูงกว่านั้นดิพี่
เดี๋ยวเขาได้ยินมึงก็เงียบๆ
มันไม่ได้ยากถ้าเราตั้งใจ
ก็ถ่อมตัวไปก่อนแค่นั้นแหละพี่ก็รู้เนี่ยว่าผมคิดอะไรในสมองอะพร้อมที่จะเข็นฆ่า
ไม่มีว่ะ
แล้วมีใครมีประเด็นกับไอ้พวกบัตรส้มนั้นอยู่ไหมตอนเนี้ย
พวกไหน
พวกชักโว่
นั่นแหละนั่นแหละ
แก๊งเราโดนด่า
มีอะ
ใช่ใช่โดน
มีโดนด่าเนี่ย
โดนอะไรด่าแบบไหนด่าแบบไหนอะมันเป็น story ได้หมดนะนิดหน่อยอะขนาดกูถามซื้อ
ตอนนั้นใส่ชุดใส่
เขาเดินมาร้องเพลงใส่ว่ากระจอกก็คือกระจอกอะ
ก็แสดงมันบัฟแล้วพวกมึงรออะไรอะ
ตอนนี้เขายังไม่ได้สร้างแก๊งแล้วไม่ใช่พี่
อันนี้พี่ไฟเขียว
เฮ้ย
หรือเปล่า
ขอบคุณ200 2,500 ดาวจากหมอนครับเขียนชื่อหมอนบนหน้าผาก
สร้างแก๊งอยู่
ได้
แดงแก๊งแล้วใส่ไปเลย
เดี๋ยวเขียนให้
อันนี้พี่เปิงไฟสีเขียว
ไม่คือมันอยู่กันเป็นแบบ
หมอนบนหน้า
เป็นครอบครัวแล้วอ่ะ
ไหนก็จะ
เฮ้ยขอบคุณด้วยนะครับผมนะขอบคุณผู้สนับสนุนหนึ่งคน
แต่นามสกุลมันน่าจะ LK นะพี่ผมเคยเห็นมัน
สตาร์บอย
เปิดกาชาหรือว่าอะไร
สตาร์บอยเปล่า
LK นี่ลังแค LK ได้พี่
ขอบคุณ2,500ดาวครับบอยเดี๋ยวเขียนให้เดี๋ยวเขียนให้เลย
แล้วที่คนที่ร้องกระจอกกระจอกก็คือกระจอกนี่ใครอ่ะ
ไม่รู้จัก
พวกมัน
ไม่รู้จัก
น่าจะพวกมันนั่นแหละ
กูไม่รู้จักกูไม่รู้จัก
ก็พวกมึงก็ลองดูไปก่อนถ้า story มันมีความน่าเหมาะสมถ้ามันเกิน6อ่ะมันก็นับว่ามันเป็นแบบพวกรวมกลุ่มเป็นครอบครัวแล้วเว้ยไม่มีไม่เกี่ยวนะเว้ยมันแค่ยังไม่ขึ้นแก๊งอ่ะมึงจะเก็บมันไว้ทำไมเก็บมันไว้ให้มันมากดเราในอนาคตไงตอนเนี้ยกระทืบได้อ่ะกูไฟเขียวนะพวกมึงกระทืบเลยไปออกไปข้างนอกกัน
หาอะไร
เอาเลยใช่ไหมพี่
ไม่ตอนเนี้ยถ้าเจออะไปหามันแล้วก็คุยเลยเรียกมันล้านหนึ่ง
หน่วย
มันพูดใส่พวกมึงแค่นั้นอะคิดมันล้านหนึ่งมันไม่ให้ก็กระทืบกดลากจบ
ได้
กูคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
เดี๋ยวกูจะยืนดูอยู่ห่างๆอะแค่นั้นแหละ
เจะเสียดายพี่เปิ้ลเล่นไม่ได้ว่ะเชื่อ
ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรกูไม่มีอาวุธอยู่แล้วกูยืนดูก็พอละ
เอาพี่บอลแล้วเรื่องดันอาวุธพี่อะพี่
น้องพี่โกเร็วน้องพี่เร็ว
เรื่องดันอาวุธพี่ไงพี่เริ่มเลยไหม
โดนพัดลมอะไรวะด้วย
ดันอาวุธให้พี่ไงพี่
ขอไป
หรอกูถามพวกมึงหน่อยไอ้เครื่องจักรมันนี่เครื่องจักร comeback ก่อนแล้วเรื่องอาวุธกูอะไอ้บอสกูต้องทำยังไงอะตอนนี้กูมีเพชรฟ้ามัน40 เมตรอะ
เลเวล
ตอนนี้มึงมีเกณฑ์
กูขอตู้กูขอแค่ตู้ขอตู้ก่อนเลย
เอาไปในบอลเฮ
เลเวลพี่บอล
เลเวลกลับเลเวลให้หมดเลเวลให้หมดไป
บอลบอลนี่ก่อนมึงจะเอาของให้กูรับให้เลยมึงจะเอาเงินหรือว่าจะให้กูรับให้เลย
อยากให้พี่ลาก
รับมาให้กูก็ได้เพื่อน
รับดีกว่ารับดีกว่าเงินใหญ่
ขึ้น
เงินเดี๋ยวมันไปลงที่บอลนะดิกูหักห้ามใจไม่อยู่ด้วยเวลามีเงินหลักล้านอ่ะเอ้ย
พี่เลเวล